คอลเลกชันคืออะไรนะคะ วันนี้ครูจะมาเล่าให้ฟังคอลเลกชันที่อยู่ใน Bullet Journal นะ คิดถึงว่าเหมือนแบบว่าสมุดของเราอะ่ะเป็น โฟลเดอร์1โฟลเดอร์นึกออกไหมเป็นโฟลเดอร์ใหญ่1โฟลเดอร์นะคะ และในคอลเลกชันเนี้ยมันคือ sub folder ที่มันถูกแบ่งย่อยลงไปอีก สมมุติว่าคุณอยากจะทำคอลเลกชันในชีวิตของเราอะสมมติว่ามีเรื่องของการเรียนปอโทอะสมมตินะ เป็นหนึ่งในโฟลเดอร์ของชีวิตคุณน่ะ คุณก็ทำคอลเลกชันนั้นไว้นะคะ ว่าเช่นการเรียนปอโท หรือว่าจะเป็นคอลเลกชันดูหนังทุกคืนวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะทำเป็นคอลเลกชันเอาไว้ค่ะ คอลเลกชันมันก็เหมือนแบบหมวดหมู่ประเภท category นะคะ ที่คุณเนี่ยใส่ไว้ในชีวิตของคุณ ซึ่งแต่ละคนมันก็มีคอลเลกชันที่unique นึกออกปะและ bullet journal เนี่ยมันต่างกับ planner ตรงที่ว่าเขาไม่ได้มานั่งขีดเส้นเขียนหัวข้อให้คุณนึกออกปะเพราะชีวิตแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ ให้คุณแบบ feel free เลยรู้สึกแบบ ปลอดภัยอ่ะที่อยากจะเขียนลงอะไรไปก็ได้นะคะ ในสมุดบันทึกของเราและคอลเลกชันเนี่ยก็เป็นแบบชีวิตของเรานะคะ เราอยากจะเพิ่มจะลบจะใส่คอลเลกชันเยอะมากแค่ไหนอันนี้ก็ย่อมได้ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเลยนะคะ และนี่ก็คือความหมายนะ แล้วก็การเอาไปใช้นะคะ ในคอลเลกชันของ Bullet Journal ค่ะ ถ้าใครสนใจอาหารสมอง 2 นาทีก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ